สวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคะช่วงนี้
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เป็นไงบ้าง
อืม
เดินสายโปรโมทละครค่ะ ก็ happy ค่ะ happy ดีเพราะว่าตอนนี้ละคร
อืม
on air แล้ว
อืมแฟนๆก็น่าจะ happy ไหมเพราะว่าได้เจอมุกบ่อยมากขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะแฟนๆก็ happy เพราะว่าช่วงหนึ่งหายไปก็หายไปเลยพอไม่เจอก็ไม่เจอเลยแฟนคลับก็จะแบบคิดถึงคิดถึงอยากเจอออกงานบ้างสิอะไรอย่างนี้แต่ว่าช่วงนี้เราเราถ่ายละครค่อนข้างเยอะค่ะมีโปรเจกต์เก่าที่แบบเราก็ต้องเร่งปิดด้วยนู่นนี่นั่นมันก็เลยแบบกระชั้นแบบไม่ใช่คือเต็มมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่า อ่า อืมอืมแล้วปกติเวลาไม่เจอเขาจะแบบทักหาเรายังไงแบบว่าแบบส่งความคิดถึงกันยังไงอะมุก
จะมีแอคบ้านอยู่ค่ะ
อ่า
ไม่ใช่แอคบ้านที่เราเข้าไปอยู่นะแต่ว่าเราจะเข้าไปส่อง
อ่า
คือเราอะถึงถึงเราจะไม่ค่อยกดไลค์หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราเป็นสายส่อง
อ่า อืม
อืม
เรารู้หมดนะ
เออ
เออ
บอกในกล้องเลยนะ
<laughs> อ๋อที่ผ่านมาแฟนๆไม่รู้หรอว่าแบบมุกเป็นสายส่องอะไรอย่างเงี้ยเขา
ใช่ค่ะ
เขารู้ไหม
รู้ไหม
หนูว่าเขารู้นะแต่เขาไม่พูด
เออ
อ๋อ
<laughs> คือหนูเป็นคนแบบไม่ค่อยไม่ค่อยแสดงอาการหรือว่า
อืม
จะเจาะจงหรืออะไรใครเป็นพิเศษแต่ว่าหนูชอบแอบมอง
อื
อ๋อ
มแต่รู้ดูความเคลื่อนไหวแหละจ๊ะบอกไว้เลย่
ใช
เออ
อ่ะถ้าย้อนกลับไปวันแรกอะสำหรับ moment ที่มุกกับแฟนๆเจอกันมันเป็น moment แบบไหนมุกจำได้ปะ
เอะอะเอะอะ เมื่อแรกๆเลยใช่ไหมคะ
อืมแรกๆเลย
ใช่เจอกันครั้งแรกอะไรเงี้ย
มันมันเหมือนเป็น feel ที่แบบเฮ้ยคนนี้เป็นใครอ่ะฉันจะติดตามเขาดีไหม <laughs> เหมือน
อ่า
feel ประมาณนั้นนะความรู้สึกหนูว่า
อืม
ครั้งแรกที่หนูเจอ พี่ที่เป็น head หลัก
อืม
เขาเหมือนไม่ได้ตั้งใจมาหาหนู <laughs> ทุกคนแหละหนูคิดว่าแบบการเริ่มติดตามใครคนหนึ่งอาจจะเกิดจากความไม่ตั้งใจแล้วก็อยู่ยาว
อ๋อเหรอ อืม อืม อืม
เออบังเอิญผ่านมาแล้วโดนตก
อ๋อ
อะไรประมาณนั้นโดนตกเข้าบ้านไปอะไรเงี้ยก็ทุกๆคนแหละค่ะเริ่มถ้าเริ่มแรกๆเลยที่แบบผลงานเราอาจจะยังยังเด็กยังไม่ได้แบบ
อ่า
ไม่ได้เป็นตัวเมนอะไรขนาดนั้นเราก็จะแบบ มาทีละนิดทีละนิดอ่ะหลังจากนั้นเขาก็เริ่มอยู่ยาวกันมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืม คิดว่าเขาโดนเราตกเพราะอะไรอ่ะ
จริงๆหนูก็ไม่รู้นะ
นะ
<laughs> หนูก็ไม่รู้แต่ว่าหนูคิดว่าส่วนใหญ่มาจาก
เออ
ถ้าแรกๆเลยเนี่ยอาจจะแบบชอบความโกโก้ของเรานู่นนี่นั่นแต่ว่าหลังๆเนี่ยน่าจะมาเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
part ของละครที่แบบเห็นเคมีกับคู่นี้บ้างคู่นี้บ้างก็เริ่มเกาะกลุ่มกันมาเริ่มเป็นบ้านบ้านบ้านที่แบบเกิดขึ้นมาค่ะ
อืม
อืมมาค่อนข้างหลากหลายเลย
ใช่ ใช่ใช่มีทั้งแบบบ้านมุก มีทั้งบ้านจาก จากแฟนคลับ ละครเข้มมุกจาก
อ่า
ละครพี่ไม้มุกมาจากมุกพี่แบงค์มาจากมุกพี่มิกและมาจากมุก
เออ
หนูเอ่ยครบยัง
มุกและอื่นๆอีกมากมาย
และอื่นๆอีกค่ะ ไม่ได้นะหนูกลัวเขางอนเดี๋ยวนะ
อ่า เป็นเป็นเคมีมุกดากินกับอะไรก็อร่อย
เออ
<laughs> มุกได้กินกับอะไรก็อะไร
เออ
ใช่ค่ะก็ตอนนี้ก็แบบเวลาที่ผลงานเราออกมาเนี่ยไม่ว่าเราเล่นกับใครก็จะมีคนที่ชื่นชอบเราในคู่นี้คู่นี้คู่นี้ทุกๆคนก็จะมีมาหมดค่ะ
อืมส่วน
อืม อยากให้เล่าแบบภาพรวมความน่ารักที่เราได้เจอแบบ
ต่างประเทศ
แฟนคลับเราเป็นยังไงเขาแบบแบกป้งแบกป้ายไปงานหรือเขา
อืม
support เรายังไงบ้าง
ความน่ารักของแฟนคลับมุกสิ่งหนึ่งที่มุกรู้สึกว่าน่ารักคือการที่ทุกๆบ้านอยู่ร่วมกันได้ค่ะ
อืม
มุกรู้สึกว่ามันมันเป็นอะไรที่ขอบคุณทุกๆคนที่แบบเข้าใจแล้วก็ support เราที่เราเป็นเราไม่และและไม่ยึดติดว่าเราจะต้องกับคนนี้นะคนนี้เท่านั้นคนนี้ไม่งั้นไม่งั้นเราจะไม่มามันก็ไม่มันไม่ใช่แบบนั้น
อืม
มันทำให้เรารู้สึกว่าเออขอบคุณที่แบบเออรักเราจริงๆรักในแบบตัวเราแล้วก็ สามารถเข้าใจสถานการณ์ได้จริงๆว่าณวันนี้ใน position เราเราจะต้องทำงานกับคนคนนี้มันเป็นเรื่องปกติ
อืม
มันมันเป็นอะไรที่ ขอบคุณนะหนูก็ไม่รู้ว่าจะพูดประโยคอะไรจริงๆนอกจากคำว่าขอบคุณที่รักแล้วก็
อืม
support กันมาตลอด
อืมเหมือนเขาเปิดใจกับทุกผลงานของที่มุกทำเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะมุกว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่น่ารักมากโดยที่เราเราไม่ต้องพูดว่าแบบ
อืม อืม
เอออะไรได้ไหมคุณคุณเข้าใจด้วยด้วยตัวคุณเองแสดงว่าคุณเข้าใจในตัวเราว่าเราอยากให้ทุกคนรักรักในตัวเราและรักผลงานที่เราทำออกมาจริงๆและ
อ่า
support กันไปค่ะ
อืมอย่างจุดเนี้ยมันทำให้เรามีความกล้าในการทำงานต่างๆมากขึ้นด้วยไหมมุกแบบกล้าใน่การแบบหลายๆอย่างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่ค่ะมันก็ทำให้เรากล้ามากขึ้นเพราะเรารู้สึกว่าจริงๆอ่ะเราการที่เราอยู่ position เนี้ย
อืม
เราจะทำงานกับคนคนเดียวไปตลอดมันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วตัวมุกเองมุกก็พยายามที่จะหลากหลาย
อืม อ่า
กับทุกคนมุกอยากแบบเป็นเพื่อนกับทุกคนให้ได้ไม่ว่ามุกจะร่วมงานกับใครมุกอยากให้ทุกๆคนมีความสุขที่เราเจอเคมีใหม่ๆทุกๆอย่างค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วงี้แบบพอมีแบบหลายๆบ้านหรืออะไรที่มันมากมายอย่างเงี้ยเราให้เวลากับเขายังไงหรือเรา treat การดูแลเขายังไงบ้าง
เออ
มุกพยายามทุกคนให้ทุกคนมาอยู่รวมกันค่ะ
อืมอืม
อ๋อ
<laughs> เป็นการทำงานที่ง่าย
ไม่ว่าจะไทยหรือ เออใช่ใช่
คือไม่ว่าเขาจะมาทางไหนก็ตามมุกพยายามอยากให้อยู่รวมกันเพราะ
อืม
มุกไม่อยากจัดว่า
อืม
จะต้องที่นี่ต้องกลุ่มนี้จะต้องกลุ่มไหนก็ตามมุกอยากให้ รักทุกคนเท่ากันเพราะว่าทุกคนรักเราเหมือนกันแค่นั้นเองเราพยายามแบบ
อืม
ถ้าถ้าทุกคนได้ทุกคนก็ได้ได้ได้รวมกันเท่ากันแค่นั้นใช่ค่ะ
เท่ากันเหมือนกัน
เวลาไปงานเนี่ยมองหาป้ายไฟเลยไหมทุกครั้งเดี๋ยวนี้เวลาไปงานเนี่ย
ต่อให้ไม่มีป้ายไฟอ่ะ
เออ อ่า
หนูก็รู้ว่าเขามา
อ่า
นี่
ใช่หนูหนูรู้ไม่ต้องเอามาก็ได้ป้ายไฟอ่ะมันหนัก
เออเออ
เออเออคือรู้ใช่ไหมว่าแบบเขาแบกมาเพื่อเรามันก็เหนื่อย
คือ
เออ
เหมือนกันนะ
บางบางบางครั้งเขาเอามาถ้าเขาไม่เอามาหนูเข้าใจเพราะมันหนัก <laughs> หนูแบบไม่ได้มานั่งซีเรียสว่าแบบเอ้ยวันนี้ทำไมไม่มีป้ายไฟอะไรเงี้ยหนูหนูไม่ใช่คนแบบอะไรจุกจิกขนาดนั้นหนูก็จะแบบชิวๆเห็นหน้าก็พอมีเสียงกรี๊ดให้ฉันก็พอฉันก็รู้แล้วว่าเธอมาแค่หนูเป็นคนชิลมาก
เออ อืม
ใช่แต่เขาก็จะพกหน้าหนูอะหน้าตลกตลกอะมาหน้าอย่างเงี้ยตลอดเวลา
เออ
เออ
ใช่
สร้างสีสันในงาน
เออ
ใช่ค่ะหน้าอ้วนๆทุกรูปด้วยงงมาก
อืม เป็นโพลูกนะ
ใช่แบบรูปดีๆมีเยอะๆนะรูปสวยๆแบบหน้าจึ้งๆเนี่ยไม่ต้องแบบ
ไม่ ชอบแบบนั้นไง
อะไร
เนี่ยแคปแล้วนะเมื่อกี้ แคปแล้วนะ
ตั้งแต่เรารูปที่ปวดหัวมากแต่ก็โอเคทำให้เราแบบรู้ว่าคุณมานะ
เอ
เนี่ย
อืม
อ
โอเคอย่างนี้แบบมุกมีอะไรอยากบอกขอบคุณเขาไหมว่าแบบหรือเขาเป็นพลังให้เรายังไง
ก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนแล้วก็ทุกๆบ้านเลยนะคะที่คอย support มุกมาตลอดไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามที่ผ่านมาก็ คอยเป็นกำลังใจดีๆแบบนี้ตลอดไปนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆรักทุกคนค่ะ
เรียบร้อย